นี้ใส่จุกแล้วนะครับ โอ้โห ก็กราบสวัสดีพบกับผม Taeauto RacingThailand นะครับก็วันนี้นะครับมาอยู่ที่เดิมนะครับบางบอนอีกแล้วนะครับ เนี่ยนะครับฝั่งตรงข้ามเป็นร้าน Next Auto Life นะครับผม ก็โอเคครับวันนี้ผมจะมารีวิว Click หนึ่งร้อยห้าสิบ ไอ นะครับปี สองพันสิบเก้าโอเคครับเดี๋ยวเราเรียนเชิญเจ้าของรถครับสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
ครับชื่ออะไรครับผม
ชื่อไอครับผม
โอ้อ่าเป็นคนที่นี่แหละครับหรือว่า
อ๋อเป็นคนพะเยาครับผมแต่มาทำงานอยู่ที่กรุงเทพ
พะเยา อ๋อ ขับคลิกนะครับคลิกร้อยห้าสิบนะครับ นี่คืออันนี้แนวทัวริ่งเลยใช่ไหมฮะ
แนวแนวทัวริ่งแอบซิ่งนิดนึง
ทัวริ่งแอบซิ่งนิดนึงนะฮะ โอ้ของแต่ง โอ้โห ของแต่ง <laughs> ไม่รู้จะรีวิวจุดไหนก่อนเลยนะครับโคตรสวยครับดูนะฮะ โอเคครับเดี๋ยวเราจะมาไล่ถามของแต่งเลยนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับผมเผื่อเป็นแนวทางให้พี่ๆน้องๆนะครับผมเริ่มจากจุดไหนดีเรื่องไม่ถูกเลย <laughs> อ่าง่ายๆเลยอ่ะปลอกแฮนด์เลยครับปลอกแฮนด์มา
มีทุกชิ้น ปลอกแฮนด์โดมิโนครับ
ปลอกแฮนด์โดมิโนนะฮะตัวนี้
ประมาณเจ็ดร้อยครับ
เจ็ดร้อยนะฮะคู่หนึ่งอันนี้นี่คือแต่งเอง
ตอนแรกอันนี้เป็นปลอกตันแล้วอันนี้มา
อืม
เจาะรูแล้วก็ใส่ไปครับ
เจาะรูไปแฮนด์ไปแฮนด์ได้มาเท่าไหร่ครับกระจก
กระจกรวม รวมกับกาดด้วยประมาณพันสี่ครับ
อ่า พันสี่นะฮะกระจกกระกาบนี่นะฮะ ยี่ห้อนี้นะฮะ นี่ แล้วก็ก้านเบรกครับ
การเบรกของ จี ที อาร์ ครับ ส่วนมากรถจะเป็นของ จี ที อาร์
อืมอันนี้
ผมว่าชอบในสีทองเพราะว่าสีไม่ซีดนี่ประกับนี้ก็สี
อืม อืม
จี ที อาร์ หมดเลย
จี ที อาร์ นะฮะ ไล่มาเลยแพงไหมครับตัวนี้ กาดเอ้ยไม่ใช่
อันนี้ผม
ก้านเบรก
ซื้อมือสองมาครับ
ซื้อมือสอง
มือสองผมได้มาประมาณสามร้อยครับ
อืมสามร้อยใช่ไหมฮะ มาที่ฝากระปุกครับ จี ที อาร์ ครับ
จำไม่ได้อันนี้นานแล้ว
จำไม่ได้แล้วนานแล้วใช่ไหมฮะโอเคครับมาที่วัดแบตเตอรี่ครับอุณหภูมิอ่า
อันนี้วัดอุณหภูมิครับ
อ่าเดี๋ยวดูนะฮะ นี่นะฮะ อืม
ตัวนี้เป็นวัดอุณหภูมิ ตัวนี้เป็นวัดแบตครับ
ครับ อันนี้ทำจากร้านไหนฮะ
ของ แน็ก ออโต้ไลท์ครับอยู่บางบอนสอง
เนกโตไลท์ อืมอ๋อราคาจำไม่ได้นะครับผมแล้วตัวยึดเนี่ยครับ
มันมาด้วยกันนะ
<laughs> มาด้วยกันใช่ไหมเป็นเซตโอเคครับถ้าใครสนใจก็มาที่ร้าน Next Auto Life ได้นะครับที่บางบอนสองนะครับ ที่จับโทรศัพท์ครับผม อันนี้ของมอเตอร์วูฟ
นี้ได้มาประมาณเจ็ดร้อยกว่าครับรวมมีที่ชาร์จด้วยฝั่งนี้ครับ
เจ็ดร้อยกว่า อืมอ๋อนี่คือของแท้เลยนะฮะมีที่ชาร์จนี่นะผมถ่าย อืมคือชาร์จแบตได้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ชาร์จแบตได้เลยชาร์จไฟ
อืมอยากชาร์จไวด้วย ไล่มานะฮะ มีจะมีสวิตช์ตรงนี้นะครับ หนึ่งสองสามสี่ใช่ไหม
ใช่
ห้าอ้าวโอ้โหมีซ่อนตรงนี้ด้วยนะครับ
ครับอันนี้ก็แปลงเป็นสวิตช์ไฟหน้าครับ
อืม อืม อันนี้เป็นประกับ นี่ไม่ใช่ประกับเดิมนะฮะหรือประกับเดิม
อันนี้เป็นประกับของ พี ซี เอ็กซ์ ครับ
พี ซี เอ็กซ์ อืมด้านนี้จะเป็นของซีบี
อันนี้ของ ซี บี ซี บี ของอินโดครับ อันนี้เป็นประกับของอินโด
อินโดเนาะ
เพราะว่ามันมีไฟพาร์ทด้วย
อ๋อ อ๋อไฟฟ้า ตัวนี้ถ้าเป็นรุ่นบิ๊กไบค์น่าจะเป็น traction ป่ะ
ใช่ครับ
อืม
เป็นเขาเรียกไฟพาร์ทสอง
อืม ไอ้ยะ
มีไฟพาร์ทฝั่งนี้ด้วย
อืม อ๋อใช่ ประกับอย่างนี้ได้มาเท่าไหร่ครับ พอจำราคาได้ไหม
รวมรวมส่งด้วยประมาณสองพันกว่า
สองพันกว่า สั่งในเว็บใช่ไหมฮะ
ประกับใช่ครับ
อืม แล้วตัวนี้ล่ะฮะ
ตัวนี้ประมาณพันพันสอง
พันสอง
ใช่ครับ เพราะว่ามันมันเขาต่อปลั๊กมาให้เราเลย
อ๋อ อันนี้ก็สั่งจากเว็บเหมือนกันทั้งสองตัวเลย
ใช่ครับ
สองด้านเลย อืม อันนี้ไม่ติดฟิล์มเลนส์ไม้ได้ใช่ไหมฮะ
อันนี้มันเป็นไฟข้างในเป็นเป็นสติ๊กเกอร์ข้างในครับ
อืม สติ๊กเกอร์ข้างในนะ อ๋อ สวยมากครับ
อันนี้ผมได้จับฉลากของพี่บอลมา
อ๋ออิสระ กิจกรรมใช่ไหมฮะอืม
ใช่ครับกิจกรรม meeting ครับ
fitting แล้วก็อันนี้เป็นชิลใช่ไหมฮะ
ครับชิว เอ ดี วี ครับ
เอ ดี วี โหโคตรสวยเลย ของอินโดเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ได้มาเท่าไหร่ครับ ของก็จบเลยอะ ตัวนี้
ได้มาสามพันสองส่วน
สามพันสอง
กระจกกระจกกับตัวเหล็กต่างหาก
อืม อ่าด้านใน อ๋อ ตั้งหากเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ซื้อตั้งหาก
เพราะมันได้แค่ชิวกับตัวนี้อย่างเดียว
อ๋อ ได้ชิวกับครอบฐานอย่างเดียว สามพันกว่าละตัวนี้
อ่า
โอ้
อันนี้
นี่นะครับ นี่เท่าไหร่เอ่ย
กระจกประมาณสองร้อยกว่าบาทครับ
สองร้อยกว่าบาทคู่หนึ่ง
ใช่แต่ ใช่คู่หนึ่งครับแต่อันนี้เป็นกระจกสั้นมันมีกระจกยาวอีกอัน
อืม กระจกสั้น อืม เออสวยดี
ส่วนขาเหล็กนี้เท่าไหร่นะครับ
ขาเหล็กด้านในนะ
ขาเหล็ก เอ ดี วี นี่จะเป็นเจ็ดร้อยห้าสิบ
เจ็ดร้อยห้าสิบนะฮะ
เป็นเหล็กอย่างหนาเลย
อืม อันนี้คือร้านนัดอ่าโมดิฟายเขารับแปลงอยู่
ใช่ครับ สั่งได้ครับ
อ๋อ สั่งได้ใช่ไหมฮะเอ้ย โอ้โห โคตรแจ่ม นี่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 อันนี้ อันนี้โห เด่นมากเลย
ครับคันคันเดียวในร้านครับ แล้วไม่มีไม่มีรับทำแล้ว
อืม อืม อันนี้สามารถเปลี่ยนสีได้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับเป็นเจ็ดสี
เจ็ดสีนะครับ
ครับผม
แล้วก็ อันนี้ทำมาเท่าไหร่ครับ พอจำได้ไหม หรือว่าเหมาเหมาทำ
ถ้ารวม เหมาถ้าถ้าเอาทั้งคันดีกว่าประมาณ ตกประมาณกว่าเพราะเพราะว่าทำทีเดียว
อืม อืม อันนี้สองอย่างเลยใช่ไหมฮะ
เป็น เจ็ดสีครับอันนี้เจ็ดสี
เจ็ดสี
อันนี้ก็เจ็ดสี
เออ
ดวงไฟก็เจ็ดสี
อ๋อ ติดมาโคตรแจ่ม
อันนี้เป็นไฟแฟลชครับ ไฟแฟลชรอบคันมีใต้ท้องด้วยครับ
อืม มีใต้ท้องอีก
ใช่ครับ
นี่ใช่ไหมฮะอ๋อใต้ท้องนี่มีกี่ดวงครับ
สามดวงครับ แล้วก็ไฟท้ายอีกสามสองดวงครับ
มีสามดวง อ๋อ ตาแมวด้วยนี่คือเหมาทำทั้งหมดเลย
ใช่ครับ
มีไฟสปอตไลท์ด้วยนะฮะ อ๋อ
ส่วนไฟเจ็ดสี
อืมปรับในมือถือได้
ไฟเจ็ดสีปรับในมือถือได้เป็น step ครับ
อ๋อนี่เป็นแอปมัน
ใช่ครับ เป็นแอป ปรับ
อืมอ่าโอเค
ปรับเป็นสีได้
นะครับอืม
สีแดง
อ๋อ
สีเขียว
ครับ
สีฟ้า
อืมอย่างนี้นี่เอง
แล้วก็มี auto
ครับ
auto เรามีหมด
ไอ้ยะ
แล้วก็เปิดในฟังก์ชันเพลงได้ด้วยครับ
อืม
เพลงเราจะเอาเพลงอะไรได้หมด
อ๋อกระพริบตามจังหวะเพลงใช่ไหมฮะถ้าติดลำโพงนี่คือกระพริบตามเพลงเลย
ใช่ครับ เนี่ยครับ
อืม
ประมาณนี้
โอเคครับ อืมโคตรแจ่ม มา ไล่มาด้านล่างครับผมไฟจบแล้วนะฮะ นี่ครับเขามีการ์ดแฮนด์ด้วยไอ้การ์ดอ่าการ์ดปั๊มล่าง
ใช่ครับ
ของ จี ทีอาร์
ของจี ที อาร์ เหมือนกันครับ
อันนี้ก็ จี ที อาร์ ได้ไหมครับ
อันนี้ของ จีทีอาร์เหมือนกันครับ
เอ่อแปลกล้อหน้าอืม
แต่บูทไม่ใช่
อ๋อบูทไม่ใช่บูทตั้งห่างอีก อ่ะมาที่ชุดนี้เลยเท่าไหร่ครับตัวนี้พอจำได้ไหม
ประมาณหกร้อยกว่า
หกร้อยกว่าบาทอืมแล้วตัวนี้ครับ
ตัวนี้ไม่แน่ใจเพราะว่าซื้อนานแล้ว
เป็กล้อหน้า ไม่แน่ใจ นานแล้วนะฮะ
ครับผม
แล้วก็ปั๊มยังเป็นปั๊มเดิมจานเดิม
ปั๊มเดิมจานเดิมเลยครับมี
อืม ยางของ Pirelli
Pirelli
เดโบลาโซโอเคมีเปลี่ยนจุกนะฮะอันนี้
ครับ จุกก็ประมาณโอ้โหสามร้อยกว่า
สามร้อยกว่า ยางอีกเส้นละสองพันกว่าใช่ไหมฮะ
พันคู่หนึ่งประมาณสองพันกว่า
อืม สองพันกว่า แล้วก็มี
นี่ก็สปอตไลท์ของของ Mac Auto Light ครับคู่ละพันห้า
อืม นี่ก็จะได้เหมือนกัน พันห้า
ใช่ครับ แล้วก็อันนี้ของผมจะมีตาไฟตาม
อืม อืมนี่นะอ๋อ
นี่ครับ จะเป็นระบบ
อ๋อเปลี่ยนได้ใช่ไหมฮะ
ส่วนไฟพาร์ทจะติดทั้งหกดวงครับ
อืมอันนี้ไฟพาเนี่ยทั้งหกลูก
สว่างมาก สว่างมาก
อืมก็คือเป็นตัวเนี้ยไฟตัวเนี้ยแต่ฝังอยู่ในนี้ใช่ไหมฮะหกลูก
ใช่ครับ ใช่ครับ
โคตรแจ่มเลย อ๋อที่วิ่งใต้คางนี่ได้เท่าไหร่ครับทำไมสวยยัง คาร์บอนติดไฟเพิ่มชิ้นนี้
ชิ้นนี้ได้มาไม่ไม่ถึงพันครับ แต่ว่ามาทำไฟแฟลชแฟลชเพิ่ม
อืม แล้วก็มีสติกเกอร์ครอบ
ใช่ครับ
แปะลงไปใช่ไหมฮะ
ตัวสองร้อยกว่า
อ๋อสองร้อยกว่าบาทเออเออแจ่มครับมาครับชิวนี้ก็สามารถปรับระดับได้ใช่ไหมไอ้
ใช่ครับ ปรับได้สามระดับ
อ่า ปรับระดับครับ
อันนี้สูงสุด
อืม
อันนี้ระดับกลาง
อืม
อันนี้ต่ำสุด
เฮ้ยเจ๋งอ่ะแล้วส่วนมากขับปรับระดับไหนครับ
ก็สูงสุดเลย
สูงสุดเลยชอบแบบนี้ใช่ไหม
เพราะว่ามันมัน
เราตัวสูงใช่ไหมอืม
ลมมันไม่ตีเข้าเข้าตัวเรา ลมมันจะตีขึ้นข้างบนเลย
ครับ อืม นี่ครับชิวปรับได้นะฮะ เบาะเดิม มาที่อ่าที่วางเท้าครับตัวนี้
อันนี้เจ็ดร้อยห้าสิบครับของของ
เจ็ดร้อยห้าสิบ
แอล แซด
อืมร้าน แอล แซด นะฮะ
ใช่ครับ
เจ็ดร้อยห้าสิบขาตั้งครับผม
โอ้โหตั้งส้นตีนลูฟี่ครับ
เฟี้ยว ส้นตีนลูฟี่ อืมแพงไหมครับตัวนี้
อันนี้ซื้อ
โอ้
มือสองครับต่อมา
มือสองซื้อ แข็งมาก มาที่ครอบ
มันจะหนักหน่อย
ครับครอบบูเลน่าครับ
อันนี้ประมาณร้าน แอล แซด เหมือนกันผมจำราคาไม่ได้
ร้าน แอล แซด อืม
ประมาณสองสามร้อย
อืมแล้วตัวเนี้ย
ตัวนี้ของ แอล แซด เหมือนกันครับ
แอล แซด เหมือนกัน
ประมาณห้าร้อยห้าสิบครับ
ห้าร้อยห้าสิบนะฮะ
แล้วก็มีเป็ดติดเอง
อืม ติดเองด้วยเป็ดเนี่ยหายใจออกไหมนะ
ครับ <laughs>
แล้วมาที่กาดแข็งครับผม
กะตัวนี้จะแพงเลยผม
อืม
ได้มามือหนึ่งในพันสี่
โอ้พันสี่นะฮะอันนี้กันได้จริงเนาะดูจากโอ้แน่นนะแน่นหนาครับใช้ได้ใช้ได้
ครับ กันได้จริงครับ
อ่ามาที่อ่าจุกครับจุกมะกองครับ
อันนี้อันนี้แถบแถบเข้ามา
อืมโอ้
แถบมาตัวหนึ่งเดี๋ยวเราซื้อเพิ่มใส่อีกตัวหนึ่ง
สุดยอดเลย โช้คเป็น G Sport นะฮะตัวนี้ปรับได้ปรับ rebound ได้นะ แล้วก็มีไฟอ๋อไฟใต้ล่าง ตั้งท้าย
ไฟไฟแฟลช
อืมไฟ มาที่บังโคลนหลังครับผมตัวนี้โฮลิ่งเลย
อันนี้ของร้านแอล แซด เหมือนกันครับอันนี้ได้มาพันแปด
ร้านแอลแซด พันแปด
ครับ
อ๋อมันติดเป็นยึดแถบเดียวใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ เพราะว่าการดีด
เออ กันดี
ช่วยช่วยได้เยอะมากเลยครับเพราะว่า
ช่วยได้เยอะนะ อืม
แหลกเรา
ครับ
น้ำไม่ดีดแล้วไม่กระเด็น มันจะไม่เลอะเทอะ
อืม ไม่เลอะเทอะด้วย
ถ้าเราไม่ใส่เนี่ยตรงนี้เต็มเลย
รับรองใช่ไหมฮะเละตัวนี้ก็เหมือนจะกันได้นะแต่ก็ยังไม่ได้กันไม่อยู่นะฮะใส่เพื่อความสวยงามใช่ไหม
เละหน้าผม กันไม่อยู่ครับ ใช่ครับ
อันนี้เป็นซุ้มล้อด้านในอันนี้ได้มาเท่าไหร่ครับ
อันนี้
แบบยาว ร้านเดียวกันเปล่า
ไม่ได้ คนละร้านครับอันนี้
คนละร้านอืม
ตรงพระรามสามครับซอยสิบสองจำชื่อร้านไม่ได้
พระรามสาม อืม อืมโอเคครับตามมาที่มือลิงครับผมทั้งชุดเลย ตัวนี้
ชุดเลย ก็ยังไม่ถึงห้าร้อยมั้ง
ไม่ถึงห้าร้อยใช่ไหม
ครับผมส่วนน็อตอันนี้ผม
อืม
ทำตับเกลียวเป็นน็อตทองหมดเลยนะครับผมทำเอง
อืม
ตับเกลียวทำเองหมดเลย
ครับโอ้ตัดเกียร์ทำเอง คลิปใหม่นะฮะ อ่ามาที่
สายสั้น
ท้ายสั้นครับผมตัวนี้ได้มาเท่าไหร่ครับ
สายสั้นของร้าน แอล แซด เหมือนกันนะครับ
ร้าน แอล แซด นะโอ้ เดิมๆจะเป็นยาวๆลงมาเลยใช่ไหมฮะอันนี้เป็นพับอันนี้พับได้ไหมไม่ได้
ใช่ ครับไม่ได้ครับไม่ได้
พับไม่ได้เอาแบบนี้พับไม่ได้นะ
ส่วนไฟไฟท้ายก็จะเป็นไฟแต่งเหมือนกันครับของ
มีไฟสองตา อ่า ไฟแต่ง
ผมให้พี่เล็ก พี่เล็กเอ
อืม
ร้านแม็กออโต้ไลท์ครับ
อ่า
เอเขาเรียกว่าอะไรนะ มาดัดแปลงอีกทีนึง
อืม
เวลาเบรกก็กระพริบ
อืมกระพริบ
ใช่ครับ
อืมแล้วก็มีไฟตาแมวกระพริบด้านล่างอีก
ครับกระพริบได้ครับ
โคตรแจ่มเลย เฮ้ยอันนี้ได้มาจากไหนเนี่ย limited มากเลยภาษาไทยด้วย
อันนี้สั่งมาจากอินโด
โอ
ถ้าจำไม่ผิดนะนานแล้ว
้ เฮ้ยจะเป็นภาษาไทยอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน แต่ผมผมสั่งเขาเขาบอกว่าของเขาอยู่ที่อินโด
เฮ้ยสวยสวยสวยครับ อืม
ถ้าสั่งโคมอย่างเดียวพันสี่แล้วก็มาดัดแปลงอีกหน่อยก็ไม่ถึงพันครับ
อืม อืมสุดยอดเลยฮะอ่ะครับผมไล่มาที่ rack ครับ rack อ่า Triple S ครับตัวนี้
หา rack ทั้งทั้ง rack ทั้งอันนี้รวมรวมกับ rack กับกล่องก็หกพันห้าครับ
อ่า กล่อง หกพันห้า
ใช่ครับ
โอ้โห กล่องครึ่งหมื่นแล้วนะ อันนี้นะครับ มีเขามีติดไฟเพิ่มต่างหากนะครับ
ส่วนนี้ไฟ
อ่า อืม
มีไฟเลี้ยวในตัวครับ
อืม ครับ
เขาเรียกว่าไฟหรี่แล้วก็ไฟเลี้ยวด้วย
อืม เป็นกล่อง
ไฟพามา
ถ้ากล่องต่างหากเท่าไหร่นะ พอจำราคาได้ไหมฮะ
กล่องต่างหาก ไอ้แหลกอย่างเดียวมันเจ็ดร้อยกว่า
อ่า เจ็ดร้อยกว่า หักลบไปก็
ประมาณห้าพันกว่า
ห้าพันกว่าเนาะ เป็นยังไงเอ่ย
ลกหน่อยนะครับ
เออเอาเลยฮะ
มีหมวกกันน็อกครับ
อ๋อมันเก็บหมวกเต็มใบได้นะครับท่านผู้ชม
ใช่ครับ
นี่นะฮะ
มีสายรัดเก็บ
เอ้ย อันนี้เขาให้มาต่างหากเหรอครับ หรือว่าติดเพิ่มเอง
อ่าให้ให้มาเลยครับ
โอ้ให้มาเลย
ใช่ครับแล้วก็มีช่องเก็บของ
โอ้เป็น นิ่มๆนะ โอ้เก็บของได้ อันนี้กี่ลิตรครับ พอ
ห้าสิบห้าลิตรครับ
จำได้ไหม ห้าสิบห้าลิตร
ครับผม
อืม โอ้ แข็งแรงครับ
กล่องอลูครับ
อืม กล่องอลูมิเนียม สวยว่ะ เออ สุดยอดครับ สายทัวริ่งต้องมีครับเนี่ย กล่องอย่างเงี้ย
กล่องพลาสติกมัน
<laughs> อืม
นานๆไปกรอบ
อืม
ผมเลยเอาแบบนี้อยู่ทนเลยครับ
เต็นท์เต็นท์ก็วางไว้ตรงนี้ได้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ ล็อกได้
โอ้แจ่ม
ล็อกได้
นี่ครับสติกเกอร์ หลายล้านเหลือเกิน <laughs> มาที่ท่อครับ ท่อตัวนี้
ท่อของอาคาบูวิกครับ
Akrapovic นะครับอืม
อันนี้เฉพาะปลายท่อสองพันห้าสองประมาณสองพัน
เฉพาะปลายก็คือส่วนนี้นะฮะไม่รวมคอ
ใช่ครับเฉพาะปลาย
คอโดนไปเท่าไหร่ครับ
คอผมใส่ใส่เอาคอเดิมก่อนครับ
อืม คอเดิมแล้วก็ซื้อปลายมา
ใช่ใช่ซื้อปลายมาใส่อย่างเดียว
แล้วจุกรวมไหมฮะ จุก
อันนี้แถมมาให้ครับ
แถมมาให้นะเป็นจุกนี้นะฮะ
ครับ
ก็คือทำให้เสียงมันเบาลงใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ปลาย Kevlar นะฮะสวยว่ะ แล้วก็มันต้องเปลี่ยน swing arm หรืออะไรไหมฮะ อันนี้ถามเป็นความรู้นะฮะ
อันนี้เป็น arm ของของ พี ซี เอ็กซ์ ครับเป็นพี
อืม
ซี เอ็กซ์ ของ สองพันสิบเจ็ด คืออนาคตผมจะทำโช้คคู่ใช่ครับ
อืม จุกคู่ อุ้ยผมว่าเข้าเลยนะ อ๋อ อันนี้ก็คืออันนี้เขาสร้างใหม่แล้วครับ ตัวนี้ตัวยึด
ใช่เดี๋ยวผมจะทำเป็นขายึดอีกทีใหม่
อื ม ส่วนสปริงนี้เขาแถมมาเหมือนกัน
ใช่ครับ
อืม โอ้คอเริ่มเทิมเลยนะ มาที่กาดหม้อน้ำครับ ตัวนี้ของอินโดแน่นอน
อันนี้ของ ไอ้พี่เล็ก แอล แซดเหมือนกันครับ
พี่เล็กเอลเซนนะครับ แพงไหมครับตัวนี้
สี่ร้อยกว่าบาทผมจำไม่ได้ครับ
สี่ร้อยกว่าบาทเนาะ อืม
ซื้อมานาน
มาที่พักเท้า
ขาตั้งของ จี ที อาร์ เหมือนกัน
อืม จี ทีอาร์นะฮะ
ตัวพอดีว่าตัวเหยียบมันหลุดผมก็เลยถอดออกเลย
อ๋อ แต่ก็ยังใช้งานได้อยู่ใช่ไหมฮะ
ใช้ได้ครับใช้ได้ปกติ
อืม
พอดีลูกยางมันหลุด
อืม
หลุดมา
อันนี้ก็ จากเว็บไซต์เหมือนกัน
อันนี้ สั่งจากเว็บประมาณเจ็ดร้อยเก้าสิบมั้ง
จากจากเว็บ เจ็ดร้อยเก้าสิบ ราคาได้เรื่องครับ มาที่เกียวคอครับ จี ที อาร์ ของ จี ที อาร์ หมดจริงๆนะฮะ สุดยอดเลยคันนี้ สเต็ปเครื่องมีอะไรบ้างครับผม
ลูกทำลูกหกสิบครับ
ลูกหกสิบใช่ไหมฮะ
ขยายไซส์
โอ้ขยายซ้ายนะฮะ
แล้วก็ลิ้นเป็นลิ้น ซี บีครับ
ลิ้นซีบี
ครับผม
นี่เน้นใช้งานเลยฮะ ขับขี่ใช้งาน แล้วก็เน้นซิ่งนิดนึง
ใช่ครับ
อืม อันนี้ไล่เป็นเก้าห้าแล้วฮะ
เก้าห้าครับเก้าห้า
เก้าห้าเนาะใส่ออกทริป
ตอนแรกใช้ อี แปดห้า
อืม
หาน้ำมันเติมยากครับ
อันนั้นมันเติมยาก
ครับ ก็เลยเปลี่ยน
โอ้อันนี้แต่งขนาดนี้ก็คือขี่ออกทริปด้วยใช่ไหมครับ
เปลี่ยนหัวฉีด ใช่ครับ
อืม ชอบออกทริปรวมทั้งคันนี่ก็น่าหลายบาทแล้วนะ แค่เฉพาะค่าไฟเลยเนาะ ไฟชิวกล่อง โอ้โห คันนี้หมดเยอะครับ กล้าพูดเลย โอเคครับ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงท่อนะครับ ของ Akrapovic นะครับ ไปไหม นี่ใส่จุกแล้วนะครับ ต่อครับประวิกนะครับสุดยอด นี่ครับพอเป็นแนวทางให้เพื่อนๆได้นะครับแนวทัวริ่งนะครับผมนอกจากรถคันนี้นะครับนี่ครับคุ้นๆกันไหมฮะ รถของช่างนัทนะฮะนี่ช่างนัทบางบอนสองครับ นี่รถของไอซ์นะฮะก็เพื่อนๆก็เข้ามาสอบถามกันได้นะครับถ้าชอบแนวนี้นะครับผมคลิกตัวใหม่ก็เดี๋ยวรอดูนะครับว่าจะมีรีวิวเพิ่มเติมไหมนะฮะ ตอนนี้คลิกร้อยห้าสิบก็ยังก็ยังสวยอยู่นะสำหรับผม
เป็นแนวทางก็ทักทักเฟซบุ๊กมาได้ครับ
อืมเราเป็นแนวทาง อ่า
ชื่อพี่ไอซ์นะครับ เดี๋ยวส่งเฟซ่ให้
นี ครับอืม สาวๆคนไหนก็เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ <laughs> เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนหัวแตก ก็คร่าวๆของแต่งของไอซ์ก็จะมีเท่านี้นะครับขอบคุณไอซ์มากครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับก็โอเคครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด
ครับผมสวัสดีครับ
subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและกลับมาพบกับผมใหม่ที่ช่อง Taeauto RacingThailand แล้วตอนนี้ผมขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ